จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณมองเห็นวิญญาณคนตายที่เคยรู้จักปรากฏตัวอยู่รอบกายอย่างชัดเจนตลอดเวลา 30 วันติดกัน วันที่ 1 ผมเห็นยายที่ตายแล้วนั่งตรงหน้า ชัดเจนมาก คิดว่าตาฝาด วันที่ 2 ปู่กับเพื่อนก็โผล่มา ผมเริ่มสับสนว่าเกิดอะไรขึ้น วันที่ 5 ทานไม่ได้ นอนไม่หลับ รู้สึกถูกจ้องมองตลอดเวลา วันที่ 10 เผลอคุยกับอากาศบ่อย เพื่อนร่วมงานมองแปลก ครอบครัวเริ่มกังวล วันที่ 25 ผมลองทุกทาง ไหว้พระหมอผี ค้นตำราโบราณ ต้องหาทางแก้สิ วันที่ 30 สุดท้ายผมดื่มน้ำก่อนนอน แล้วเพิ่งเห็นฉลาก ชาเสริมฤทธิ์การรับรู้ คำเตือน อาจทำให้เกิดภาพหลอนหากดื่มติดต่อกันนาน นี่มันชาที่ผมสั่งจากเพจลึกลับ เพื่อเปิดสัมผัสที่ 6 นี่นา แล้วถ้าคุณเจอเหตุการณ์แบบนี้จะทำอย่างไร คอมเมนต์ไว้เลย